คือถึงตอนนั้นเนี่ยพี่เขาไม่มีแรงพูดอะค่ะ
ค่ะ
แต่เขาร้องไห้ ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะเครียดเกี่ยวกับการรักษาตัวเขาเอง คือไม่ ไม่คิดว่า อืม จะเป็นแบบนี้อะนะคะ คือก็บอกคุณพ่อไม่ต้อง ไม่ต้องเครียดนะคะ คือพวกเรากับลูกๆเนี่ยสู้กับพ่อ พ่อต้องสู้นะ เดี๋ยวพ่อก็หาย คือก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็คือคุณพ่อปวดตรงไหนถามเขาอะนะคะ คือพยายามคุย แต่เขาก็ไม่พูดอะไร เขาก็ร้องไห้ต่อ ก็ไม่เป็นไร คืออย่าเครียด อย่าเครียด ทำใจให้สบาย พวกเราสู้ๆ จะหาวิธีทางจะรักษาพ่อให้ ให้ถึงที่สุดนะคะ แล้วก็เขาก็นอน นอนไป แล้วก็มีเสมหะติดคอ เขาหายใจไม่สะดวกอะค่ะ ก็เลยเรียกพยาบาลมา แล้วก็ช่วยกันดูดเสมหะ เอาอุปกรณ์มาหลายอย่างเลยอะค่ะ เพราะว่าชีพจรตอนนั้นเขาเริ่ม เริ่มเต้นผิดปกติ แล้วก็พยาบาลก็อีกสักพักหนึ่งก็พยาบาลก็บอกว่าเริ่ม เริ่มเต้นอ่อนลงอะค่ะ ก็เลยแบบคุยกับเขาว่าคุณพ่อไม่ต้องห่วง ทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้ดีที่สุด ไม่ต้องห่วงลูกนะคะ ลูกๆของเราเป็นคนดีทุกคน แล้วก็ผมจะดูแลลูกๆให้ ให้ดีที่สุด พี่ไม่ต้องห่วง ทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้ดีที่สุด ให้พี่ดีที่สุด แล้วก็เขาก็ชีพจรเริ่มต่ำลงเรื่อยๆ ก็เลยแบบให้เขานึกถึงพระรัตนตรัยอะค่ะ นึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ ให้นึกถึงบุญที่พี่ได้สร้างพระประธานที่วัดที่ชุมพร เป็นองค์ใหญ่มาก ก็บอกว่าให้นึกถึงบุญที่พี่ได้ทำ บุญที่สร้างวัดที่ปราจีน แล้วก็บุญทุกๆบุญที่พี่ได้ช่วยเหลือคนเยอะแยะ แล้วก็ให้พี่เขาทำสมาธิอะค่ะ ให้กำหนดองค์พระที่ศูนย์กลางกาย แล้วก็ให้สัมมาอรหังไปเรื่อยๆ แล้วช่วงหลังเขาก็เริ่มสงบขึ้น เราก็พูดกรอกหูเขาตลอดให้อยู่ในบุญตลอดทุกวินาทีเลยอะค่ะ บอกว่าทำสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง ก็พูดเตือนสติเขาไปเรื่อยๆ เห็นพยาบาล คือไม่ได้ดูหน้าเขานะคะ แต่แบบเราก็ทำสมาธิกับเขาไปด้วยอะค่ะ แต่พยาบาลเขาบอกว่า เขาก็ค่อยลืมตา แล้วเขาก็ค่อยๆเหมือนทำสมาธิตามอะค่ะ แล้วเขาก็หมดลมไปเลย คือเราไม่มีทรมานอะไรเลยค่ะ
อืม
ไม่มีสามเฮือกสุดท้ายหรืออะไร หายใจติดขัดไม่มีเลย เขาแบบไปสบายมากค่ะ
กับลูกๆนี่พี่เป้าฝากอะไรไว้ไหมคะ
เขาก็เป็นห่วงเรื่องลูกๆ อนาคตของลูกๆอะค่ะ ก็เขาก็อยากให้มีบ้านให้ลูกอยู่ค่ะ
อือฮึ
มีพูดถึงแฟนเพลงบ้างไหมคะคุณอา
ก็ ก็มีค่ะ ก็ฝากขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงเขา